ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาสิได้พี่น้องเอ้ยเลขเซียนไชยวานหลายงวดแล้วเลยเป็นแบบนี้แต่ว่างวดนี้เพิ่นจัดเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาก่อนสิไปเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันศุกร์ที่21มิถุนายน67ลาวพัฒนาออก189 106ครับเลขล่างก็ออก91พี่น้อง ครับของเซียนไชยวานพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นย้ำมาอยู่พ่อแต้มก็ได้เว้าได้บอกพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่21มิถุนายน2567ลาวพัฒนาเซียนไชยวานบนล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่8มาเก้าพี่น้อง ครับแต่ว่าจับคู่มี94 95 96ออก91ครับคันจัดเต็มพี่น้อง พ่อแต้มได้เว้าอยู่นี่นะครับเนาะมักหลักศูนย์ก็จับบ่04 05 06ก็ปรากฏว่าเข้า06นะพี่น้อง นี่ครับเซียนไชยวาน วันนี้จัดเต็มเลยพี่น้อง ครับเพิ่นให้มา เต็มสูตรเลยนะครับเอาพ่อแต้มพาไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันจันทร์ที่24 ครับชุดเต็มเลยครับพี่น้อง ชุดวินนะพี่น้อง ครับเอาเมืองมาจับคู่ได้พี่น้องเด้อ26 27 28นะครับ 36 37 38 46 47 48 9ชุด9หางพี่น้องบาทนี่ ครับส่วนก็มีตัวเน้นพี่น้อง เน้นสี่หาง ครับ ลองมึง เพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดคือสิมักหลุดดีแท้ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง จัดเต็มเลย ครับ เอา ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็คือพ่อแต้มว่าเด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ พ่อแต้มขออวยพรขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องปังๆเลย นะครับ หลายงวดแล้วเพิ่นว่าเรียกเพิ่น จับเต็มๆก็ เข้ามาตลอดนะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นจับชุดเต็มได้9ชุด นะครับ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน 2567 ลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับบนล่างวิ่งรูด2กับ3ครับชุดเต็มกับ2 3 4 6 7 8เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8นะพี่น้อง ครับ เตรียมข้ออวยพรคอยเขาคอยแตกทั้งบนทั้งล่าง นะครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกัน แต่ว่าเรียกเป่าเพิ่นบ่ให้ได้อพี่น้องงวดนี้คันเป่ากะคือหลุดไปเลยนะครับก็สิมี22กับ33ล่ะเพิ่นว่าคันเป่า ครับเพิ่นก็บ่ให้ มันหลายเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็หลายตัว เอาขอให้เข้า หลายตัวก็ขอแต่มันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตก ปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม